สวัสดีครับ
ครับก็พบกับเราสองคนเหมือนเดิมทุกๆวันศุกร์วันนี้ศุกร์ที่ 29
ครับวันศุกร์ช่วงบ่ายๆนะครับกับรายการ
บ่ายไป Investment 10 Minute นะครับวันนี้ก็
10 Minutes นะครับ พี่อ๋อกลับมาแล้วครับนะอาทิตย์ที่แล้วติดภารกิจนะครับ
ไม่ได้เป็นโควิดนะ
ไม่ได้เป็นโควิดนะครับกักตัวเรียบร้อย
กักตัวเรียบร้อยครับผมโอเคก็วันนี้พี่ตีมีสาระ
มีสาระดีๆมาฝากครับก็เป็นเรื่องร้อนๆนะเป็นเรื่องร้อนๆที่แบบว่า
ดีๆเกี่ยวกับการลงทุนนำมาฝากนะฮะ อาจจะไม่ร้อนมากแล้วเพราะว่าไปเป็นศุกร์ที่แล้วเราทำรายการไปก่อนแล้วก็มันเพิ่งประกาศมาตอนเย็นๆใช่ไหม
ใช่แต่ action เพิ่งมาเมื่อวาน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ตัวนี้จริงๆไอ้กลุ่มนี้พวกบทวิเคราะห์อะไรไม่ค่อยมีก็เลย
เป็นกลุ่มที่เขาไม่ค่อยสนใจกันเงียบๆ
ไม่ค่อยสนใจ นะก็แต่ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะครับเผื่อว่าใครอยากจะไปยุ่งกับมันเนี่ย
เราให้ฟังพอดีไปเป็นข่าวมาครับผม ครับ
ก็จะได้พอมีข้อมูลบ้างละกันนะครับอ่ะก็เรื่องของเรื่องก็คือว่ามันมีเรื่องของการแบนกันมา
ครับผม แบนอีกแล้วแบนตลอด
แบนนะครับนะ
ครับ
เมื่อวันประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับวันประมาณศุกร์ที่แล้ว
วันศุกร์ที่แล้วนะ 22 ครับ
ก็คือที่อินโดเนี่ยอินโดนะครับเขาก็ประกาศว่าเขาจะแบนนะครับว่าห้ามส่งออกตัวน้ำมันปาล์ม
ครับ ไอ้น้ำมันปาล์มครับ
แต่เป็นตัวที่ เขาเรียกว่าเป็นอะไรกลั่นนะโอเลอีนกลั่นแล้วเนี่ยครับ
กันแล้ว เพราะผลปาล์มคงส่งออกไม่ได้อยู่แล้วน้ำหนัก
ใช่ใช่ใช่ นะ
หนักแค่ครับ
ใช่ครับก็เขาก็แต่เขาประกาศไว้ล่วงหน้าไงเพราะว่าประเทศเขาขาดแคลนนะมันราคามันสูงเขาเป็นคนส่งออกเยอะเขาก็เลยบอกเฮ้ยงั้นเขาจะหยุดส่งออกซะก่อน
ครับ อ่า อ่า
นะครับ
เป็นการชั่วคราว
เป็นการชั่วคราวเพื่อให้ในประเทศมันพอใช้เพราะประเทศเขานี่ไอ้พวกน้ำมันดีเซลนี่เขาต้องผสม
ครับ ครับ
30% นะผสม
อ๋อ
30% เลยเพราะฉะนั้นเขาใช้เยอะน้ำมันทั้งเอามากินแล้วมัน
บ้านเรานี่แค่7% 10%
ใช่ตอนนี้จะเหลือ5แล้วด้วยนะเดี๋ยวเราจะมาว่ากันนะครับพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ
ครับ
เดี๋ยววันที่28ก็คือเมื่อวานเนี่ยเขาก็จะแบนห้ามส่งออกแต่ปรากฏว่าพอใกล้ๆ28
ครับ
26 27 เขาก็ออกมาประกาศนะครับคนนี้แหละครับเนี่ยครับคุณ
มันเกิดอะไรขึ้น
นะครับโจโกนะครับวิโดโดเนี่ยประธานาธิบดีเขาเนี่ยครับเขาก็มาบอกว่าเอ้ยไอ้ที่จะแบนไม่ใช่ละ
วิดีโอ ชื่อเหมือนนักเตะโดนแบน
<laughs> โดนแบนเลยนะ แบนหมดเลยเขาบอกงั้นแบนหมด คือตอนแรกจะแบนไอ้ตัวขั้นท้ายอ่ะไอ้ตัวที่ได้
อ่า ไอ้ที่เป็นน้ำกลั่นเรียบร้อยแล้ว
จากการกลั่นแต่เขาไล่แบนตั้งแต่สกัดมาเลยคือน้ำมันปาล์มดิบชั้นก็แบนหมดเลย
ครับ อ่า ครับ
มันก็เลยวุ่นวายกันไปทั่วโลก
ครับ
วุ่นวายกันไปทั่วโลกบางคนก็เลยบอกเอ้ยอย่างนี้เป็นโอกาสไหม
อ่าพี่ซื้อหุ้นไปเลยมีหุ้นอะไรบ้าง
ก็เพราะว่าอินโดเนี่ยเขาส่งออก
รายใหญ่
รายใหญ่ของโลกคือโลกนี้ประมาณเกินครึ่งอ่ะใช้ที่เขาส่งออก
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไอ้คนที่ส่งออกเกินครึ่งมันไม่ส่งออกอ่ะ
อ่า
ซื้อที่ไหนอ่ะ
ใช่
แล้วบ้านเราก็มีหุ้นน้ำมันปาล์มด้วย
อ่า
ถ้าใครสังเกตดีๆมันก็มีจังหวะพุ่งกระฉูดเลยนะ
อ่าอาทิตย์แล้วนะมีผู้สูตรมา
ใช่ครับแล้วถ้าสังเกตดีกว่านี้อีกก็กระฉูดเหมือนกันหลังจากนั้นเลือดกระฉูดเลยบางตัวก็กลับมา
กลับมาที่เดิม
ต่ำกว่าเดิมด้วยก็มีนะครับเอ๊ะมันเกิดอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอ่ะมาดูก่อนว่าเอ๊ะมันทำไมต้องแบนทำไมเอ๊ะราคาปาล์มที่ว่าเนี่ยมันถึงสูง
ครับ อ่าครับ
นะครับ ก็คือจริงๆปาล์มมันเป็น ต้นไม้ที่มันปลูกง่ายนะแล้วมันก็ถูกด้วยจริงๆแล้วนะแต่ไหนแต่ไรมันถูก
อ่า ทนด้วยไม่ตาย
ทนนะใช่ครับ
ครับ
แต่ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันมีสงครามรัสเซียยูเครน
อืม
นะมันมีหลายปัจจัยนะแต่สงครามรัสเซียยูเครนทำอะไรบ้างเช่นไอ้ตรงเนี้ยไอ้อย่างรัสเซียเนี่ยเขาจะส่งออกพวกน้ำมันทานตะวัน
อ่า
นะส่งออกพวกถั่วเหลือง
อ่าครับ
งั้นพอพวกนี้มันขาดไปเขาก็ไปหาน้ำมันอย่างอื่นมาใช้แทน
อ่า
มันก็เริ่มเข้าแล้วต่อมาเงินเฟ้อน้ำมันพุ่ง นะราคาน้ำมันพุ่ง
อ่าน้ำมันพุ่ง
อันนี้ผมพิมพ์ตกนะไม่ใช่ราคาน้ำพุ่งนะ
น้ำพุ่งโอ้โหน้ำพุ่งเลยนะครับ
น้ำมัน
โอ้โห
งั้นพอราคาน้ำมันพุ่งเนี่ย สังเกตคือเวลาเราทำน้ำมันเขาก็จะเอาไอ้ตัวไบโอดีเซลเนี่ยมาผสม
เอาน้ำมันปาล์มผสม
นะถ้าจำได้บ้านเราแต่ก่อนเนี่ยน้ำมันดีเซลก็ B5 B7
อ่าB7
B7 B7 ก็อยากช่วยเกษตรกรก็มาเป็น B10
ครับ
ประมาณนี้ B10 B20
อ่า
จนล่าสุดจะถอยกลับมา B5 แล้ว
ถอยมาเรื่อยๆมันเริ่มจะใกล้กับดีเซลล้วนๆแล้ว
เพราะความแพงนี่ไงฮะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง ใช่ใช่แล้วพอโควิดผ่อนคลายปุ๊บคนก็เริ่มเดินทางนะการใช้น้ำมันหรือการใช้จากอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มากขึ้นความต้องการมันก็เลยเพิ่มขึ้นสุดท้ายหวยมันก็เลยมาออกที่ไอ้ตัวน้ำมันปาล์มด้วยจริงๆมันไม่ใช่ปาล์มอย่างเดียวมันผลจากอย่างอื่นแพงคนก็หันมาใช้ปาล์ม
ครับ ใช่ ครับ น้ำมันปาล์ม ใช้อะไรที่มันถูกลง
นะ ใช่ซึ่งไอ้ที่ถูกลงก็เลยแพงตามชาวบ้านเขาด้วยนะครับนี่ก็ให้ดูราคาน้ำมันในบ้านเรานะครับอันนี้คือต้นทางเลยเป็นทลายปาล์มเลยเนี่ย
ครับ
ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยโลนึงแต่ก่อนนะครับช่วงที่มันเป็นวัฏจักรเนาะ 2 ประมาณปี61อย่างเงี้ยโลนึงมันเหลือประมาณ2 บาทกว่า
2 บาท
2 บาทกว่าเอง่อ่ะ
ที โค่นต้นปาล์มกันไปปลูกอย่างอื่น
ใช่ใช่ใช่นะ2บาทกว่าเองอ่ะแล้วพอเขาไม่อยากปลูกเนี่ยนะครับมีปัญหายิ่งช่วงโควิด 2-3 ปีที่แล้วจะเห็นว่า
ครับ
ราคาก็ไม่ดี3บาท4บาทนะ
ครับ
ก็ไม่อยากใส่ปุ๋ย
อ่า
โควิดก็ แรงงานก็กลัวติดโควิดอ่ะก็ไม่ค่อยทำไม่ค่อยดีพอคนไม่ค่อยทำไม่ค่อยปลูกไม่ใส่ปุ๋ยมาปีนี้มันก็ไม่ค่อยออกดอกออกผล
อ่า อ่า
ผลน้อยราคาก็แพงขึ้นไปอีก
ครับ
นะครับเนี่ยก็จะสังเกตปีที่แล้วอยู่ที่ประมาณ6.50 บาทอันนี้เฉลี่ยทั้งปี
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วมาปีนี้ถ้าใครดูข่าวตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ10บาท
อืม
เนี่ยฮะนะบ้านเราก็ไปกับเขาด้วยนะครับสถานการณ์ปาล์มไทยนะให้ดูนะครับ
ครับ
อันนี้เทียบกันนะครับทางขวาที่เป็นกราฟอันนี้คือราคาน้ำมันปาล์มนะครับราคาน้ำมันปาล์มของโลกเลยนะครับซึ่งจะเห็นว่า year to date ตั้งแต่ต้นปีมาถึงตอนนี้มันบวกขึ้นมาประมาณ 50% เกิน
ครับ
50% ปาล์มไทยก็เหมือนกันนะครับอันนี้แยกรายเดือนให้นะครับก็เห็นมกราเนี่ยโลละ10นะ8แล้วก็9 เฉลี่ยนะครับตอนนี้ก็ขึ้นกลับมาแล้วนะครับเนี่ยก็ขึ้นอยู่นะครับงั้นพอมันขึ้นมาอย่างนี้คนก็เลยสนใจแล้วว่าเอ้ยไอ้หุ้นปาล์มอ่ะ
ครับ มันมีหุ้นอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างอยากจะไปซื้อ
ทันไหมยังทันไหมเข้าตอนนี้ยังทันไหมครับ
ยังทันไหม งั้นเรามาไล่ก่อนอย่างแรกมีอะไรบ้างนะครับมีอะไรที่เกี่ยวเอาแบบเกี่ยวหลักๆนะก็มีอย่าง
ครับ
CPI
CPI
อันนี้เอามาเล่านะมันเราไม่ได้มีออกบทวิเคราะห์นะแต่ผมก็ไปเอาข้อมูลจากในรายงานประจำปี
ไม่เราไม่ได้เราไม่ได้แนะนำ ครับ ดูว่ามันผลยังไงบ้างที่ว่าราคาที่แบบโดนแบนมาแล้วราคาหุ้นเป็นยังไงบ้างและมีหุ้นอะไรที่ทำเกี่ยวกับน้ำมันปาล์มบ้าง
ใช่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  ครับผม
ครับ
อันนี้ก็ทั้งหมดที่จะเอามาเล่าคือมันจะอิงจาก 56-1 ของแต่ละตัวนะครับอย่างมี CPI นะครับมี
ครับ ครับ
UVAN นะครับมี
ครับ
VPO นะครับ
อ่าครับ
UPoint นะครับแล้วก็ล่ำสูงนะครับแต่
ครับ
LST ล่ำสูงเนี่ยก็คือเขาถือ UPoint อีกที
อ่าเราเลยไม่เอามา
นะงั้น LST ผมตัดทิ้งเพราะเขาถือ
อ่าครับ
UPoint แล้วเขาถือ UFC ด้วยซึ่งเป็นน้ำผลไม้อะไรพวกนี้นะ
ครับครับ
งั้นเราก็ดูหลักๆที่เป็นน้ำมันปาล์มก็จะมี4ตัว
ครับผม
นะครับ4ตัวนะ CPI UVAN VPO นะครับแล้วก็ UPoint
ครับ
คราวนี้เรามาไล่ดูว่าเอ๊ะเขาจะได้ประโยชน์ยังไงถ้าเกิดปาล์มมันแพง
ครับ
ทลายปาล์มมันแพง เราลองมาไล่ดูตั้งแต่ต้นเลยก็คือ ปาล์มที่จะเอามาสกัด
ครับ
นะผมไล่อย่างนี้นะครับเวลาเขามีปาล์มเนี่ยเขาจะเอาผลปาล์มเนี่ยครับมาสกัดก่อนนะ เอ๊ะผมมีหน้าปาล์มสกัดว้าวผมเผลอลบไป ไม่เป็นไร
อ่ะเราให้ฟังแล้วกัน
งั้นผมใช้เล่าเอาแล้วกันนะครับก็คือพอมีผลปาล์มมาเอาผลปาล์มก่อนนะพอเขาได้ผลปาล์มมาเอามาสกัดจะได้น้ำมันปาล์มดิบ
ครับ ครับ
หลังจากสกัดมันจะได้เม็ดมันมาด้วยก็จะเอาเม็ดมันมาสกัดอีกก็ได้น้ำมันเม็ด
อ่า
ในปาล์ม
อ่า
หลังจากสกัดเสร็จตรงนี้ถ้าเอาไปกลั่นมันก็จะได้ตัวที่ละเอียดขึ้น นะครับจากไอ้ตัวแรกสกัดออกมาอาจจะไปทำน้ำมันพืชไปทำไบโอดีเซลแต่พอเอามากลั่นดีๆเนี่ยคราวนี้ก็จะมาทำแบบไอ้เกี่ยวกับพวกอาหารละนะทำอาหารทำบิสกิตครีมเทียมนะครับไอศครีมแชมพูเครื่องสำอางพวกนี้
อืม อ่า ครับ
งั้นมาจุดเริ่มต้นเลยไอ้ปาล์มที่จะเอาเข้ามาสกัดเนี่ยเอามาจากไหน เพราะราคามันดีนี่
อ่า อ่า
ความน่าเศร้าอย่างหนึ่งก็คืออันนี้ผมพูดเป็นค่าเฉลี่ยนะคือไอ้บริษัททั้งหลายในตลาดตรงนี้เขาปลูกเองประมาณ 10% คือไม่ได้เท่ากันเป๊ะนะอาจจะแบบ
อืม
10% บวกลบอ่ะ
ก็มีสวนปาล์มของตัวเองบ้างนิดหน่อยแต่เป็นสัดส่วนที่น้อย10% แล้วที่เหลืออีก90%ไปซื้อจากเกษตรกรครับ
มีสวนปาล์มนิดหน่อย ใช่ ซื้อจากเกษตรกรเพราะฉะนั้นแปลว่าเวลาที่ปาล์มแพงเนี่ยเกษตรกรเอามาขายเขา
ครับ กดราคาไหม
เขามีสิทธิ์กดราคาไหมก็ต้องมาดูอีกว่าไอ้โรงกลั่นที่เรามีในระบบทั้งหมดเนี่ยที่รับสกัดเนี่ยกับไอ้ปริมาณการปลูกเนี่ยอันไหนมากกว่า
ครับ ครับ อืม
เรื่องน่าเศร้าคือโรงกลั่นเนี่ยเรามีกำลังมากกว่าปริมาณปาล์มที่มีเกิน2เท่า
อืม
เพราะฉะนั้นอำนาจต่อรองอยู่ที่เกษตรกร
ครับ
ในมุมนี้นะครับเพราะว่าเอ้ยเขาขายที่ไหนก็ได้
อ่า
นะโรงกลั่นมันไม่มีเยอะเกินอ่ะนะประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่อาจจะไม่ได้ประโยชน์เต็มๆจากการ
ครับ แต่ทำไมเกษตรกรไม่ค่อยได้กำไรนะปาล์มเห็นโค่นกระทิ้ง ถึงสุดท้ายเบื้องหลังก็ลงกลั่นก็มีอำนาจเหนือกว่าอยู่ดี
ส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งก็คือต้นทุนอย่างเกษตรกรถ้าเอาลึกๆนะครับก็คืออย่างเรื่องของปุ๋ยที่เขาเอามาใส่
ครับ ครับ
ปุ๋ยก็ขึ้นมา 50%
อ่า
ราคาปาล์มขึ้นมา50ปุ๋ยก็ขึ้นมา 50นะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสุดท้ายใครรวยนะครับ
อ่า ให้อ่า
แต่ก็อันนี้เราก็มาดูโครงสร้างแล้วกันว่าไอ้บริษัทเนี่ยถ้าเขาได้เนี่ยเขาไม่ได้ได้เต็มๆนะ
ครับ
เพราะว่าเขามีค่าวัตถุดิบที่ขึ้นตามมาด้วย
โอเค
นะครับอันนี้ส่วนหนึ่ง หลังจากเอามาพอเวลามันขึ้นเนี่ย แล้วมันดีไหมอันนี้ผมเล่าให้ฟังอันนึงก็คือจริงๆอินโดเนี่ยเขาเคย แบนการส่งออกมาแล้วเมื่อต้นปี ประมาณมกราคมกุมภามารอบนึงแล้ว
อ่า
ช่วงนั้นราคาก็พุ่งปี๊ดเลยครับขึ้นไป10บาท12บาท สิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเราก็คือ คนที่ผลิตน้ำมันปาล์มขายเนี่ย
ครับ
เขาหยุดซื้อ
อืม
คือลงสกัดเสร็จเอาไปส่งอ่ะแล้วเขาก็ไปทำน้ำมันปาล์มขายไอ้คนที่ทำน้ำมันปาล์มขายบอกเฮ้ยมันแพงอ่ะฉันบรรจุขวดขายไม่ได้
ครับ อ่า
ราคาเกิน60สมมุตินะ
ครับ
เขาก็เลยไม่สั่งพอไม่สั่งไอ้โรงงานที่จะมาสกัดก็เลยปิดโรงงาน พอปิดโรงงานก็เลยบอกไม่รับซื้อปาล์ม
อืม อ่า
ปาล์มแพงจริงแต่ไม่รับซื้อไงพอซื้อไปสกัดแล้วเอาไปขายต่อไม่ได้
อ่า แต่ตอนไม่ได้ไม่คุ้ม
ครับก็เลยกลายเป็นว่าถ้าผมเทียบให้ดูนะครับราคาตลาดโลกมกรากุมภาพุ่งปี๊ดเลยจนถึงมีนาเลยแต่บ้านเราเนี่ยมกราพุ่งพอถึงกุมภาร่วง
ครับ อ่ากุมภามีนาร่วงแล้วก็ไม่ขึ้น
พอมกราเนี่ยขึ้นไป10 12เลยพอสุดท้ายตกลงมาเหลือ 8นะนี่คือเหตุที่ทำให้เกิดส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
งั้นอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้มามองต่อมาอีกว่าเอ๊ะและ เวลานอกจากไอ้ที่ซื้อมาแล้วเวลา ผลิตภัณฑ์เขามีอะไรบ้างนะครับรายได้ที่บริษัทต่างๆเนี่ยเขาได้อะไรบ้างพอซื้อมาเสร็จเขาก็อาจจะมาทำผลิตภัณฑ์ตัวเอง
ครับ อ่า
นะครับทำน้ำมันพืชอะไรเงี้ย
น้ำมันปาล์มไปครับ
นะน้ำมันปาล์มโทษนะแล้วก็ส่งออก
ครับ
ไม่มีการ import นะ ปกติเขาจะไม่
อืม
import ผลปาล์มเข้ามาทำก็ต้องซื้อในนี้แหละที่มีจำนวนน้อยกว่าปริมาณ
ครับ ครับ
แล้วก็ส่งออกคราวนี้ส่งออกไหมในเมื่อเจ้าใหญ่ของตลาดโลกเขาหยุดส่งออกเราส่งออกไหมถ้ามาดูจากประวัติที่ผ่านมานะครับในงบรายงานประจำปีล่าสุดเนี่ย
อยู่ส่งออกอ่า
ส่วนใหญ่แล้วของเราเนี่ยก็มีสัดส่วนการส่งออกเนี่ยประมาณ 10% น้อยกว่า 10%
ก็น้อยก็ไม่ได้ถือว่ามีสำคัญ
แปลว่าส่วนใหญ่ที่ผลิตเนี่ยไม่ขายในแบรนด์ตัวเองในประเทศก็ส่งให้ อุตสาหกรรมอื่นๆในประเทศต่อ
คือใช้ภายในเป็นหลัก
ใช้ภายในเป็นหลักนะครับส่วน
ครับ
ตัวที่มีรายได้จากการส่งออกค่อนข้างสูงนะเท่าที่ผมเห็นนะครับก็คือจะมีอยู่ตัวหนึ่งแล้วกันอันนี้รายได้ค่อนข้างจากสัดส่วนส่งออกประมาณเยอะอ่ะ60
ครับ
กว่าเปอร์เซ็นต์เลยก็คือตัว
อ๋อ
UVAN
อ๋อยูแวส่งออกเป็นหลัก
แต่ตัวรายได้จากส่งออกเยอะนะแต่ตัวอื่นๆเนี่ย
ครับ แต่ก็ไม่100%ก็คือแค่60%แค่สถิติลงมาครับ
ตัวอื่นน้อยกว่า 10นะครับประมาณนี้นะครับนี่ก็คือธรรมชาติของบริษัทนะครับที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับปาล์มเพราะฉะนั้นวันนี้เราได้ข่าวแล้วแหละว่าอินโดเขาแบนราคาปาล์มขึ้นไปทั่วเลย
ครับ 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 ครับ
แต่ผลดีจะมากับบริษัทแค่ไหน ก็
ก็รอติดตามดู
ลองไปพิจารณาดูนะครับส่วนราคาหุ้นก็อีกเรื่องนึง
ครับ แต่หุ้นพวกนี้ก็ คนเล่นน้อยน่าจะรู้จักสภาพคล่องแต่ละตัวมันก็ไม่ค่อยมีนะ
สภาพคล่องอาจจะไม่ค่อยมีด้วย
บางตัวก็ปันผลค่อนข้างโอเคนะระดับ 4% 5% อยู่ตลอดต่อเนื่องแต่ราคาหุ้นก็นิ่ง
ครับผม ก็นิ่งๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดใครจะเล่นกับข่าวก็ต้องระวังหน่อย
ๆแต่ถ้าจะซื้อตอนนี้ราคามันบวกมาจากที่ที่แล้วประมาณ10 กว่าเปอร์เซ็นต์เนาะวันศุกร์ที่มันออกข่าวมาบวกไป10%แล้วก็ราคาก็เริ่มไหลๆลง
ใช่ก็อาจจะเป็นเรื่องของผลดีที่เขาได้จากข่าวจริงๆแล้วสักแค่ไหนก็ต้อง
อาจจะรอ ครับ มันอาจจะไม่ได้ยืนยาวหรือเปล่าเพราะการแบนก็แบนชั่วคราวครับ
ใช่ครับ อาจจะเดือน2เดือนเดี๋ยวถึงเวลาเขามาประกาศว่าเลิกแบนอันนี้ก็แต่ถ้าเกิดมีการแบนยาวและแนวโน้มราคามันสูงขึ้นเรื่อยๆพวกนี้ก็ได้ประโยชน์อยู่ดี
ครับ ครับ
นะครับ
ก็ต้องดูจังหวะการเข้าซื้อด้วยนะหุ้นพวกนี้
ใช่ครับ
คือมันไม่ได้แบบ
ถ้าเล่นตามข่าวก็ต้องมีจุด stop loss หรืออะไรด้วยนะครับผม
ครับ ครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็มีอะไรเพิ่มเติมไหมพี่ตีไม่มีแล้วนะ
ฝากข้อมูลไว้ประมาณนี้นะครับฝากข้อมูลไว้ประมาณนี้อ๋อผมแอบถามนะผมแอบถามพี่เหนือเมฆมานะครับว่าไอ้ถ้าดูในเรื่องของกราฟเนี่ย
อ่า ครับ
ตัวไหนถูกใจเขาบอกว่าเขาก็ถูกใจอยู่2ตัว
ถูกใจพี่เหนือเมฆเหรอ ที่ผมเดาแล้วที่เหนือเมฆต้องเป็นยูแวนกับแน่ๆเลย
มียูแวนตัวหนึ่ง นะอีกตัวหนึ่งก็
ตัวอะไรอ่ะ
CPI
อ๋อ CPI แต่ราคามันก็นิ่งๆนะ
นะ CPI
CPI ราคาก็กระชากมาทีแต่ตัวนี้ปันผลโอเคนะเท่าที่ลูกค้าเคยซื้อมา
เหรอครับ อ่าฮะ
แล้วก็ถือยาวไปก็บอกว่าปันผลตัวนี้ค่อนข้างโอเค 5% 4% 5% โดยตลอดเฉลี่ย
นะครับแต่อันนี้แกน่าจะดูจากกราฟประกอบนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากรู้ว่าสองตัวนี้ที่แกว่ากราฟสวยเนี่ยแนวรับแนวต้านอะไรอยู่เท่าไหร่ก็เดี๋ยวรอติดตามรายการ
ก็ ดูจากกราฟใช่ไหม ครับ
นะครับของพี่เหนือเมฆแล้วก็ไปถามกับเขาอีกทีแล้วกันนะครับผม
ของพี่เหนือเมฆ คุณสิทธิพรนะฮะครับผม
โอเคสำหรับวันนี้เราก็
เดี๋ยวฝากน้องแอร์ถามให้ก็ได้นะน้องแอร์เผื่อเริ่มมีรายการกับพี่เหนือเมฆ
โอเคครับผม
ฝากถามหุ้นกลุ่มน้ำมันปาล์มดูว่า เทคนิคเป็นไงบ้างน่าสนใจไหม
ถ้าอยากจะเข้าไปลุยกับมันนะครับจะมีแนวรับแนวต้านอยู่ตรงไหนนะครับ
stop loss ตรงไหนครับผม ครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ หมดเวลาแล้วสำหรับ Investment 10 Minute ของเรา
ครับผม แล้วก็ลาไปก่อนครับ
เราพบกัน ในสัปดาห์หน้านะครับผมครับสวัสดี
พบ ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม